นี่ค่ะ หนาวมากเลย มีลมหน่อยๆนะ แล้วก็หิมะตกลงมานะคะ มาเก็บพริกที่เหลือนะคะ ก็มีประมาณสักน่าจะไม่ถึงร้อยเม็ดหรอก แต่ว่าเสียดายเนาะ ต้องเก็บให้หมด เพราะว่าถ้าถ้าทิ้งเอาไว้นะคะ ผ่านคืนนี้พรุ่งนี้เก็บไม่ได้แน่นอน คือหนาวแบบหนาวจัดแล้ว นี่นะคะ พวกพริกคือใบไม่มีเหลือแล้วนะ มีตรงนี้หน่อยนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใต้ต้นกล้วยอีกหน่อยนึง พี่มิกไปช่วยเก็บตรงใต้ต้นกล้วยนะคะ ตรงนั้นพริกขี้หนูของไทยนะ <laughs> ดึงเอาก็หลุดแล้วเนี่ย พริกขี้หนูนะคะ เอาอะไรมาคลุม เอาเข้าบ้านยังไงก็ตายหมดนะ คือต้องปลูกทุกปีนะคะ เพราะว่ากุ๊กไก่ลองมาหมดแล้วนะ ตอนมาอยู่อิตาลีใหม่ๆนะคะ เคยเอาเข้าบ้าน เคยคลุมให้อย่างดีมันก็มันก็ไม่รอดอ่ะ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ย คิดว่าแบบเออประมาณแค่ร้อยเม็ด คุณน้าขอแค่สองเม็ดเองอะ่ะ
Turno
กุ๊กไก่อยากให้เยอะๆเขาบอกว่าคุณน้าไม่กินเผ็ดเลยนะคะ ใส่นิดเดียว เอาไปสองเม็ดเท่านี้กุ๊กไก่ให้ไปสามเม็ด
stanza.
เดี๋ยวพาทุก
E poi senti, a questi ragazzi gli hanno dato la scuola, hanno dato lo sport, gli hanno dato tutto.
คนชมสวน นะคะ สวนเล็กๆ ตอนนี้มีอะไร บ้าง
Tu vanno
นี่คือแครอทนะคะ แครอททั้งหมดเลย ตรงนี้ที่หว่านเมล็ดเอาไว้จำได้ไหม
Stanno tutto il giorno in casa?
ตั้งแต่ตอนเอ่อ
Stanno però tutto il giorno in casa, Mirko.
ฤดู ต้นฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ
Però secondo me c'è anche una tensione di fondo.
เดี๋ยวให้เขาโตอีกหน่อยกุ๊ก ไก่จะจับแยกนะ ไปดูผักชีของเรากัน อุ้ยก่อนจะดูผักชี เฮ้ย นึกว่าหนอนกินคะน้าไดโนเสาร์นั่นเอง ต้นก็ยังเล็กๆเหมือนเดิม เพราะว่าปลูกช้านะคะ ลงช้าไป ไม่เป็นไรอะ่ะ เดี๋ยวพวกนี้ก็ได้กินตอนฤดูใบไม้ผลิ หรือต้นฤดูร้อนแน่นอน นี่นะคะ ผักชีของไก่โหสวยเลยอะ่ะ <laughs> มีผักชีเท่านั้นน่ะที่ที่รอดนะ ทนกันมากๆโหแล้วก็ต้นงามๆด้วย ผักชีนะคะ จะต้องปลูกก่อนฤดูหนาวเนี่ยแหละ จะทำให้ มันงามนะ ต้นมันใหญ่ด้วย ถ้าเราปลูกฤดูร้อนนะคะ ต้นมันจะรีบๆอะ ผักสลัดชนิดนี้นะคะ สวยงามมาก แต่มันขมนะ ขมก็พอกินได้นะคะ ไก่ก็พอกินได้อยู่ หน้าหนาวสีมันจะสวยมากเลยนะ ที่รักเอาไหม กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ล้างผักเรียบร้อยแล้ว ผักอันนี้สีสวยมากเลยนะ สีออกแดงๆอมม่วงนะคะ มีรสขม คนที่นี่นะนิยมกินผักเอ้ยเป็นผักสลัดแล้วก็เอาไปปรุงสุกนะคะ แล้วก็พริกนะคะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะ มองเผินๆประมาณสักแบบห้าหกต้น น่าจะมีไม่ถึงร้อยเม็ดนี่น่าจะ เป็นสองเท่าเลยนะ แล้วก็ถุงนี้ถุงนี้ไปไปช้อปปิ้งเล็กๆมา มีของมาอวด เดี๋ยวอันนี้ก่อนของนอกถุง หมอน <laughs> ไปซื้อหมอนได้มาหนึ่งใบ คือมีปัญหามาพักใหญ่แล้วช่วงหน้าหนาวนะ คือที่หมอนที่วางเท้าพี่มิกตรงหน้าทีวีนะคะ พี่มิกเวลาดูทีวีเขาจะเอาเท้าพาด จีโน่ก็ชอบไปแย่ง ไปแย่งขอนอน อันนี้นะคะเป็นบีกเกอร์อันเล็ก ถูกใจมันตรงที่มันมีฝาเนี่ย ฝามันน่ารักมากเลย เอามาไว้ต้มนมต้มอะไร ความจริงมันก็มีสองอันแล้วแหละ แต่ก็อยากได้อีกนะ นี่มันคือพิมพ์ทำมัฟฟินอันเล็กนะคะ กุ๊กไก่เคยทำแต่มัฟฟินอันใหญ่ๆเนาะ คือใช้ถ้วยอลูมิเนียม หรือไม่ก็ถ้วยเซรามิกที่เรามีอะทำ มัฟฟินอะมันเป็นกระดาษเนาะที่ใส่กระดาษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอบมันต้องมีที่รองนะ ไม่งั้นมันจะแบะออกมาแบบนี้นะ แล้วกุ๊กไก่อยากได้มัฟฟินอันเล็กๆไปซื้อ อ่า เขาเรียกอะไรที่เป็นกระดาษอะอันเล็กๆมาเป็นถ้วยกระดาษเล็กๆ ก็เลยต้องซื้อที่พิมพ์อันเล็กๆมา ไม่เคยมีเลยนะคะ ไม่เคยมีพิมพ์มัฟฟินใช้ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่มีพิมพ์มัฟฟินใช้นะคะ ดีใจมาก และนี่คือปลอกหมอนถูกมากเลยนะ ปลอกหมอนอันนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่อะสาม สามยูโรเก้าสิบเซนต์ก็สี่ยูโรเนาะ แต่มันถูกอะมันมีสองใบนะคะ เอามาไว้เปลี่ยนกับอันนี้ นี่สองชิ้นเด็ดสุดท้ายขอบอกนะกุ๊กไก่ดีใจมาก มันคือ มันคือที่จับหูหม้อจับหูกระทะนะคะ เดี๋ยวจะแกะตรงนี้ ฉีกกระดาษนี่เบย ลายแรก ลายนี้นี่นี่นี่ ถูกใจมาก คือแบบกุ๊กไก่พยายามหานะร้านที่ในเมืองทั้งเมืองเลยนะ ไม่ไม่ค่อยเจอถูกใจนะคะ นานๆจะถูกใจสักทีหนึ่ง มาเจอเนี้ยถูกใจมาก ห้างคนจีนอันเนี้ยนะ มันมีของมาวางในแต่ละเดือนหรือแต่ละสองสามเดือนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน กุ๊กไก่ไปทีไรไปดูตลอดเลยนะ ไปดูครั้งนี้เจอนี้ ชอบมาก ชอบมากจริงๆนะคะ เป็นคนที่เสาะหาซื้อ ที่จับหูหม้อหูกระทะสวยๆแบบนี้นะ ที่ลายสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นคนที่เสาะหามากๆ เดี๋ยวจะเอาของกุ๊กไก่มาอวดนะที่มีนะ คือสไตล์ของตัวเองเลยแบบนี้ชอบ คือหาซื้อตาม eBay ตาม Amazon ยังไม่มีสวยเท่านี้อ่ะ คือแบบนี้ชอบมากลายมันนะคะ ชอบตรงลายอ่ะ แล้วอีกอันหนึ่งอันนี้ก็โอเคนะ ไม่ถึงกับปลื้มปริ่ม แต่ก็ชอบอยู่นะ ต้องฉีกออก เพราะดึงพลาสติกเดี๋ยวมันขาด อันนี้ออกแนวแม่บ้านโอ้ย ออกแนวแม่บ้านในครัวในครัวหน่อยนะคะแบบนี้อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน เดี๋ยวกุ๊กไก่จะเอาของกุ๊กไก่มาอวดนะอันโปรดเลยนะที่ใช้จนแบบว่าขาดสีซีดจางแล้วก็ไม่ไม่อยากทิ้งอ่ะหนูจะเอาอะไรลูก นี่มัน หนูบอนนี่ หนูบอนนี่หนูบอนนี่ได้ยินเสียงแม่ฉีกกระดาษบอนนี่ได้ยินเสียงถุงกระดาษพลาสติกนี่ต้องรีบวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวมาม่าไปเอาของมาม่ามามาอวดคุณผู้ชมก่อนลูกมามาแล้วมาแล้วนะคะนี่ที่กุ๊กไก่มีแล้วก็ใช้อยู่ อันเนี้ยซื้อมาจากห้างคนจีนที่เดียวกันเลยที่ไปวันนี้นะคะที่ซื้อเจ้าพวกนี้มา อันนี้ก็โอเคนะเป็นแบบแม่บ้านแม่บ้านเนาะอันนี้ก็ชอบอันนี้เป็นรูปนกฮูกนะคะอันนี้ก็ชอบนะแต่ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะคะคือชอบ อันนี้คือไม่ชอบเลย อันนี้ นี่อันนี้เพื่อนรักของกุ๊กไก่ทำให้นะคะเพื่อนรักอีกคนนึงเดเลียชิ้นโปรดนะคะลายนี้เลย นี่ คือมันดูแบบลูกทุ่งอ่ะมันดูบ้านนอกดูลูกทุ่งดูแบบ ให้ความรู้สึกเหมือน เหมือนเราอยู่ตำเนินเขาอยู่บ้านอยู่แบบในชนบทอะไรแบบนี้คือชอบมากสังเกตนะ ทุกอันนะคะเห็นสองอันนี้ไหมสีซีดสีซีดเลยอ่ะเพราะว่าใช้บ่อยมากสังเกตนะมันขาดแล้วนะคะนี่กุ๊กไก่กำลังจะซ่อมมันนะอันเนี้ย คือแบบรักมากเลยอ่ะ <laughs> อยากได้ลายแบบนี้มากเห็นไหมที่กุ๊กไก่ถูกใจไอ้ลายเนี้ยเนี่ยลายแม่วัวเนี่ยกับดอกไม้เนี่ย เพราะมันดูบ้านนอกอ่ะมันดูลูกทุ่งมันดูแบบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านอะไรแบบเนี้ยมันรู้สึกแบบให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นนะชอบอ่ะชอบอะไรแบบนี้มาก โหรักอันนี้มากเลยคือถ้ามันขาดนี่จะไม่ทิ้งนะจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกจริงๆนะคะนี่ รักมาก พยายามจะซ่อมนะเดี๋ยวต้องหาผ้ามาซ่อมนะคะตอนนี้คือหยุดใช้ก่อนอันเนี้ย <laughs> ลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ จีโน่ชอบหมอนใหม่ไหมครับ นู่นปกติจะนอนกับพี่เชอรี่ วันนี้เจอหมอนใหม่เข้าไป